รู้เลยแล้วว่าร้องดีไม่ดีอย่างไรร้องฟังไม่ยาก แต่หนุ่มนี่ ร้องได้อร่อย เสียงแมนดีมากไอ้หนู ผู้ชายต้องเสียงแบบนี้ แมน
สำลัก
ออกเสียงได้ชัดเจนเสียงต่ำผมกลัวจะไปไม่รอด
สำลัก
แต่เสียงต่ำกดลงแสดงว่าต่ำได้สูงดีอย่างนี้ดีหมดครับ
เออ
นะครับ ผมว่าโชคดีกับอุดรแน่นะวันนี้ไอ้หนูไอ้มึง
อ่า
เพลงที่สอง อันนี้ก็อีกอะฮะร้องได้เหมาะ เพราะว่าเพลงแบบนี้ร้องแบบนี้ถือว่าร้องได้เหมาะร้องได้ถูกผมเสียวอยู่ประโยคเดียว เพราะว่าเขาให้คำร้องแบบ เฉียดฉิวมาก ถ้าใครตกอักขระไป โอ้โหเสียหายมากเพลงนี้ นะ
ให้ผมร้องให้ฟังเลยครับ
อ่าคุณคุณแดนช่วยร้องประโยคให้ผมสงสัยผมหน่อยไป
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครไม่อยากให้ใครตอนเขาบอกไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
ไม่อยากให้คุณ
ไม่อยากให้คุณเห็นใครเนี่ย
เสียวจริงๆ
เสียวอย่างอาจารย์เขาบอกว่าไม่อยากให้คุณเห็นใครเห็นใครแต่ว่าถ้าหนูไม่ลงใครสักหน่อยแล้วต้องลงไข่แน่นอน
อ่า
โอ้อันตรายนะฮะ
แต่บังเอิญบังเอิญหนุ่มนี่ออกเสียงตัวกล้ำดี
เออ
ถ้าออกตัวกล้ำหายแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับ ฟังแล้วมันน่าหวาดเสียวแต่ว่า สรุปแล้ว โอเคครับดีครับโชคดีครับ
ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูชุติเดชทองอยู่นะคะ ให้คำแนะนำกับน้องๆค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆอุดรครับ ผมเดียวในโลกครับ อ่ะ เสื้อผ้าทำได้ดีนะครับ ลายเต้นสะอาดตา ช่วย blocking แรกอันเดียวที่ออกมาเริ่มจะเข้าเพลงระวังเรื่อง blocking คนกลางผู้หญิงนะครับยืนผิด blocking นะครับ ต้องระวังให้ดีเวลาขึ้นหน้าเวที นะครับรักคุณยิ่งกว่าใครครับ ต้องบอกว่าตกใจมากเลยครับได้เห็น เซอร์ไพรส์ด้วย โรงเรียนหมากแข้งรวยขนาดนี้เชียวเหรอครับ
ค่ะ
ขับรถผ่านทุกวันเห็นอยู่มีอยู่นิดเดียวโรงเรียน
ขนาด โอ้สามพันแปดค่ะ
นะฮะเวลาไปอุดรนี่ได้เจอโรงเรียนนี้ นะครับนึกว่าวงเสียงอีสานอุดรมาเลย โอ้เทเต็มที่
อ่า
นะครับตื่นตาตื่นใจได้เห็นนะครับ
ขนาดใหญ่ค่ะ ปฐมขนาดใหญ่
เสื้อผ้าโอเคครับ
สามพันแปด
ทำได้ดีครับ เรื่องรายการเต้นวันนี้กับรักคุณนี่หัวใครไม่มีอะไรผิดพลาด
มาถึงมหกค่ะ
ทำได้ดีครับ
เอ
ไม่รู้จะพูดว่ายังไง
ขึ้นถึง
ถ้าทำได้ขนาดนี้ เชิญไปประลองยุทธที่รายการชิงช้าสวรรค์ครับครูเชิญครับ
นะคะ อันนี้มันมันมีมาหลายปีแล้ว
โอเคครับ ขอเชิญน้องๆนะครับ
เหรอ
ไปพักผ่อนก่อนเลยครับ
พอปวดหัวแน่นอนเลย
เชิญเลยครับ โอ้เรียบ